ไปซ้ายสองต่อเลย อ่าไทยสามไป พยายามยกแขนยกแขนให้ถึงเออยกแขนไว้พยายามกางศอกให้เยอะๆบริหารข้อต่อหน่อย ตีเข่า โอเค เตะข้าง โอเค อย่ามองหน้าพ่อ โอเค ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด เก้ายี่สิบพ่อ สามสี่ ห้า เจ็ดเยี่ยมมองหน้าพ่อเก้า เอ็ด สามเร็ว ห้า เร็ว เจ็ด แปดเก้า ยี่สิบ ห้า เจ็ด เอ็ด สาม ห้า เทิร์น โอเค เทิร์นกลับตัวให้เร็ว เยี่ยม เดี๋ยว เทิร์นให้เร็วกลับตัวให้เร็วเออ เร็วต่อเนื่อง ก็วาง ปึ๊บ โอเค
ซ้อมประตูรอ
อืมใจเย็นเดี๋ยวได้แล้ว
อู้
เดี๋ยวทามเรียนบอลกับแปรบอลกับชินหน่อย
ได้เลย
อืม เอออาทิตย์หน้าวันที่ยี่ห้าที่ชินไปแข่งบอล street นะ
คืออะไรอะ
อ่ะ บอล
บอลโกจิ๋ว
สาม เออโกจิ๋ว
อ๋อ
สามคนบอลสามคน
คล้ายๆเด็กบราซิล
อืม ครั้งที่แล้วเตะบอลพลาสติกได้แชมป์มาที่สัปยาเห็นเปล่า
อ๋อบอลเบาเหรอ
เออโอเค
สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ
อ้าว เยี่ยม งง เยี่ยม โอ้ เยี่ยม นี่ เล่นทาง เออ นี่ <laughs> โอ้ย เอ้ย
เก้า สิบ
ยังไม่ต้องแรงลูกช้าๆก่อนค่อยๆก่อน เดี๋ยวแม่นค่อย